สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงหน้างานแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหน้างาน แหลมฉบังเครือสหพัฒน์นะครับ งาน 130 ปีของดีศรีราชานะครับ มื้อนี้มื้อสุดท้ายครับ วันที่ 3 พบกับวงสาวน้อยเต็มวงครับ วงใหญ่ครับมื้อนี้พอดีมาพ้อ FC อีหล่าครับ แต่ว่าเพิ่น บ่ได้แม่นคนไทยแต่ว่าเพิ่นมักครับ เดี๋ยวผมสิลองไปถามเพิ่นเบิ่งครับ ถามความรู้สึกครับ เปิดใจเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นติดตามน้องมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นไงพ่อติดอันนี้มารอน้องเลยครับเนี่ย
โอ้วันนี้ดีใจครับดีใจ ความฝันเป็นจริง
คือพี่อันนี้มารอน้องใช่ไหม
ครับมารอน้อง
มารอนานยังครับ
มาตั้งแต่4
กี่โมง
โมง
อ๋อ
บ่าย 4
บ้านอยู่แถวนี้เนาะ
ประมาณ10เกือบ10 โลครับ10 โล
อันนี้ไม่ใช่คนอีสานใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แต่ฟังรู้ครับฟังรู้
อ๋อเป็น คนภาคกลางกลางไหม
อ่า ครับ ภาคกลางครับ คนพิษณุโลก
อ๋อ ติดตามน้องชอบน้อง
ชอบชอบชอบตั้งแต่แรกอะครับ
ครับ
ตั้งแต่ เขาไปไหนมาไหนเขานอนใต้ท้องรถเนี่ยสมัครมาสมัครทีแรกเลยก็
โอ้แปล
มันก็โอเค
ว่าพี่ดูคลิปทุกวันเลยเนี่ย
ดูทุกวันนะดูตา <laughs> นอนนอนก็5
เหรอ
ทุ่มเที่ยงคืนทุกวัน
ครับ
จนแฟนบ่น
แฟนบ่นเลยนะ
แล้วก็ตื่นซื้อของด้วย
ครับ
ขายของหน้า มาสอนมวยมาเป็นอาจารย์สอนมวยอยู่ที่ 9 กิโล
อ๋อ คืออันนี้คือเป็นอาจารย์สอนมวยใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็
สอนมวยไทยหรือว่า
มวยไทยครับมวยไทยมวยอาชีพ
อ๋อ
สอนนักเรียนนะครับฝรั่งญี่ปุ่น
มันเป็นค่ายมวยเหรอครับ
เป็นค่ายมวยเป็นยิม
อ๋อ
บ้านศิลปะไทยมวยไทยยิม
อยู่แหลมฉบังอยู่ครับ
อยู่9 กิโลครับอยู่9 กิโลศรีราชาเนี่ยครับ
อ๋อ9 กิโลศรีราชา
ครับไม่ไกลครับ เกือบ10 โลอะประมาณ
อืม วันนี้คือมาให้กำลังใจน้อง
ครับดีใจอยากเจอน้อง อยากเจอมานานแล้วมันคาดกันตลอดตอนนั้นผม ย้ายไปเพชรบุรีไปอยู่บ้านแฟน
ครับ
มันก็ตอนนี้ย้ายกลับมานี่อีกมันพลาดกันตลอดจะไปหาน้องมันก็พลาดกันตลอดเนื่องจากหน้าที่การงาน
ครับ
ก็ อยากจะเจอลูกสาวอะ อยาก ถ่ายรูป อยากได้เสื้อนะอยากได้เสื้ออยากซื้อเสื้อ
อ๋อเสื้อลูกอะนะ
ครับผม
แบรนด์ณัฐพร
ครับแล้วก็ อยากจับมือกับลูกสาวหน่อยก็ได้เฮงๆปังๆมั่ง
<laughs> หลายๆคนเขาคิดอย่างนี้นะแต่ความเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับผม แต่ผมเชื่อนะสิ่งที่ผ่านมาอย่างเมื่อวานนะผมขายบอก เพราะ ถ้าขายก๋วยเตี๋ยวหมด
ครับ
น้ำหมดนะ วันนี้ถ้าหมดนะ
ครับ
ตามหลักมันจะไม่หมด เมื่อวานหมด
เมื่อวานบวช
แล้วจะแบบว่าเราจะมาหาลูกสาว
อ๋อเพิ่งขอไปใช่ไหม
เพิ่งขอ
อ๋อจะขายให้หมดแล้วให้ได้มาหาลูกสาว
ใช่ครับใช่
อ๋อ เนี่ยครับ มันเป็นหลายๆคนก็เป็นแบบนี้นะครับ คือว่าเพิ่นขอแล้วเพิ่นส่วนมากประสบความสำเร็จทุกคนครับ
แปลกๆนะแปลก บางครั้งดูคลิปไป น้ำตาลูกผู้ชายมันออกมาได้ไง
พี่เคยร้องจริงเหรอ
ถ้าเรื่องจริงเคยครับเคย
ช่วงตอนไหนตอนเขา ร้องไห้ไหม
ไม่อะคือมันเนาะ ฟังไปดูแบบ เหมือนแบบจินตนาการไปกับชีวิตน้องแล้วก็เรามาดูย้อนดูตัวเอง
ครับ
เออ แล้วทำไมน้องเขาสู้ทำไมน้องเขานั่น ทำไมเขา ถึงทำได้
ครับ
อย่างเราผ่านร้อนผ่านหนาวมา มีความเจ็บปวดเยอะ บางครั้งก็ท้อแท้พอเห็นน้องเนี่ยก็ อยากจะสู้ชีวิตต่อ
อ๋อเป็นกำลังใจมีกำลังใจขึ้นมาเยอะใช่ไหมครับ
คืออยาก มีกำลังใจขึ้นอีกเยอะ
อืม แล้วเคยเจอน้องบ้างสักครั้งยังครับเนี่ย
ยังครับยังมันพลาด
ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรกเลยมันพลาดกัน แล้วทิ้งร้านมาแล้วทิ้งลูกศิษย์
อ๋อ อ่า
นี่เขาก็หมดแล้ว แต่ โรงยิมปิด2 ทุ่ม
นี่ครับเป็นอาจารย์สอนมวยนะครับ ที่ แถวที่ดูศรีราชาเนี่ยครับเป็นค่ายมวยอยู่ศรีราชานะครับ ความรู้สึกก็ไม่แตกต่างกับคนอื่นนะเนาะ
ครับผม
เวลาเขามีระวงดราม่าอย่างงี้พี่ความรู้สึกพี่เป็นไงพี่ดูคลิปทุกวัน แบบมีข่าวดราม่าพวกอะไรต่างๆครับ
ความในใจนะความในใจ ผมด่าในใจนะ
ครับ
ผมด่าอะไรอะไรเงี้ยแบบคือ
อ่า
พูดไม่ได้ดีกว่า
ครับ
คือ มัน ผมกินเจด้วยกินเจมา8-9 ปีแล้วตั้งปณิธานนะกินเจตลอดชีวิต
ครับ ครับ
<laughs> แล้วมันมีอะไรละเอียดอ่อนเราจะพูดไปโกหกยังไม่ได้เลย
อ๋อ แล้วพูดความจริงตลอดใช่ไหม
ครับ ตั้งปณิธานกินมาเกือบ10
แล้ว
ปีแล้วนี่
วันนี้ตื่นเต้นไหมจะเจอน้องครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นไหม
ครั้งแรกตื่นเต้นเนี่ยรอ อยากเจอไงต้องเจอให้ได้ โดนเจ้าของยิมว่าก็ไม่เป็นไร <laughs> แล้วก็ไปเคลียร์
แล้วรอดูคอนเสิร์ตไหมครับเนี่ย
ก็ต้องกลับไปเก็บขา
อ๋อแล้วกลับมาใหม่ อ๋อครับ เนี่ยเปิดความรู้สึกนะครับเขาที่เขาเป็น ครูสอนเป็นครูนะครับครูสอนมวยนะครับอยู่ศรีราชาครับ ที่ไม่ใช่คนอีสาน นะครับ เป็นคนภาคกลางแต่ติดตามน้องแล้วเคยดูหมอลำมาก่อนไหมเอา
เคยดูหมอลำเคยไปแถวกาฬสินธุ์เคยเพื่อนพาเคยพา
ก่อนที่จะมาติดตามน้องเคยดูอยู่
เคยแต่ก็ครั้งเดียวแต่มันเป็นงาน
อ๋อ
อ่า มันไม่ใช่หมอลำขนาดใหญ่
ไม่แบบดูคลิปดูอะไรนี่ในโทรศัพท์นี่
ไม่เคยดู
อ๋อ
นี่แหละ เคยดูลูกทุ่งพวกลูกทุ่งพวกอะไรเงี้ยพวกยอดรักพวกสันติพวกอะไรเงี้ยอะไร
ครับ ทุกวันนี้ก็ดูทุกวัน
โอ้ทุกวันเลยเนี่ยดูได้เลย <laughs>
<laughs> ติดตามทุกช่องใช่ไหม
แต่ช่องพงฟ้าทรงฟ้าใสช่อง
ครับ
พ่อนนท์เนี่ยเสี่ยบี้นี่
ครับ เลือกดูเอาเป็นมุมเอานะ
ใช่
ทุกคนบางทีเขาก็ถ่ายน้องมุมเดียวกันแหละแต่ทุกคนเขาก็
ใช่
ดูกัน ทุกช่องนะครับ นี่คือความรู้สึกนะครับของ FC ครับเปิดใจ
เนี่ยมีแต่ของลูกสาวทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยมีแต่ของลูกสาวทั้งนั้นเลย
ครูฝึกมวยนะครับ นี่ครับ
เนี่ย ลูกสาวทั้งนั้นแหละ
เนี่ยครับ
<laughs>
FC ตัวจริงนะครับเนี่ย
เนี่ยไม่มี
ในโทรศัพท์มีแต่
เนี่ยมีทั้งนั้นเลยครับ
รูปอีหลาเลยครับเนี่ย
<laughs>
เนี่ย สุดยอดครับ
เนี่ยทั้งนั้นเลยครับ
คนภาคกลาง
<laughs> แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะให้ลูกเดี๋ยวหาว่าลูกมวย มันเป็นอาจารย์อยู่
ครับ เป็นอาจารย์ฝึกมวยอยู่ครับ
เออ
นี่ครับ พี่เขาเป็นอาจารย์ฝึกมวยอยู่ศรีราชานะครับเนาะ แต่ก็มาติด อีหลาน้อย
ติดลูกสาวโอ้ชอบมากเลย
ติดลูกสาว
โอ้
จนถึงทุกวันนี้ขนลุกเลยใช่ไหมพูดถึง ดูแล้วเป็นไงพี่เวลาดูคลิปอ่ะ แบบเอาจริงคือถ้าเกิดพี่แบบมีปัญหาเรื่องทุกข์ใจคิดอะไรมากมายแล้วมาดูคลิปน้องแบบสบายใจขึ้นไหม
สบายใจแต่น้ำตาออกนะ
ครับ
ตอนนี้ก็จะออก <laughs>
นะ พูดถึงไม่ได้ใช่ไหม พูดนะครับ พูดทั้งน้ำตานะครับเนี่ย คือเขาคนที่เขารักน้องจริงอ่ะจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันมันจะดันขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย แบบเขาเนี่ยเห็นไหมขนลุกเลยผมอ่ะ ขนลุกเลย เนี่ย
ไม่เคยรักใครแล้ว
ครับ
ไม่เคยบ้าขนาดนี้
คือขนาดเป็น ครูสอนมวยก็คือต้องเข้มแข็งอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่เคยแบบเนี่ย แค่พูดพี่เขาก็น้ำตาไหลแล้วครับเนี่ย โอเคนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับเนี่ยฮะมันก็ให้กำลังใจพ่อ ครูฝึกมวยด้วยนะครับ คือเขามารอน้อง ตอนนี้ก็คือน้องยังไม่มาครับพี่น้อง FC นี่ถ้าเจ้ากระถ่ายอยู่ครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ โอเค ขอบคุณมากครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดปัก Subscribe นะครับ ช่องวุฒิเจริญทรัพย์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ